สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับวันนี้มีรถดีๆมานำเสนอกันแล้วครับคันนี้เป็นเจ้า Honda Accord นะครับคันนี้รุ่นท้ายก้อนเดียวนะครับปี 95 นะครับเครื่องหัวฉีดเกียร์ออโต้ คันนี้ Max 17 นะครับ ปลายท่อ JTC ครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแต่งครับสามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะครับ คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ เครื่องน้ำไม่ดันฟันไม่ไหลนะครับรถขับดีมากๆครับ คันนี้นะครับภาษี65นะครับใครหารถรุ่นนี้อยู่ครับแต่งแบบนี้พร้อมซิ่งครับ ต้องคันนี้เลยครับ คันนี้นะครับเจ้าของขอเสนอขายในราคาเพียง 47,000 บาทเท่านั้นครับ พี่ๆคนไหนหารถแนวนี้อยู่รุ่นนี้อยู่สนใจคันนี้โทรไปได้เลยครับผมแนะนำครับสวยจริงๆครับ ผมจะลงรายละเอียดกับเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถโทรไปพูดคุยกับพี่เจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับ อยู่ท้ายคลิปนะครับดูคลิปให้จบนะครับ ถ้าพี่คนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ